มาทำความรู้จักกล้ามเนื้อก้นกันนะคะ เราจะได้เอาไปปรับใช้นะในท่าต่างๆ เพื่อให้ก้นของเราเนี่ยพัฒนามากขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อก้นสะโพกเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 มัดหลักๆเลยนะคะ1นะคะก็คือ gluteus maximus นะคะ กล้ามเนื้อส่วนนี้เนี่ยจะทำให้ก้นดูเป็นก้นมากขึ้นนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี้ยเขามีเขาเรียกอะไรขนาดที่ใหญ่ที่สุดในหมู่ของ3มัดเลยนะคะ ซึ่งหน้าที่ของเขาเนี่ยเขาจะมีความเกี่ยวข้องกับการที่ต้นขาของเราอะในการแบบนำเตะไปด้านหลังเนอะใช่ปะเหมือนเตะขาไปด้านหลังหรือว่าขาส่งไปด้านหลังเนี่ยซึ่งก้นเนี่ยตรงเนี้ยของเราส่วนนี้นะคะ ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งท่าฝึกนะคะท่า weight training ที่ช่วยให้กล้ามเนื้อของ gluteus maximus หรือกล้ามเนื้อก้นและสะโพกส่วนนี้พัฒนานะคะ ก็จะมีท่า squat ท่า deadlift นะคะท่า Bulgarian squat ท่า lunge ท่า step up อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็กล้ามเนื้อที่2นะคะก็คือ gluteus medius นะคะ กล้ามเนื้อส่วนนี้นะคะ ทุกคนมันก็จะอยู่บริเวณปีกนะคะ ใกล้ๆแถวๆปีกสะโพกของเราทั้งสองฝั่งเลยนะ ซึ่งกล้ามเนื้ออันนี้นะคะก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องในการเขาเรียกอะไร stabilize อะทุกคนคือทำให้เสถียรอะสะโพกของเราทั้งสองข้างอะมันมีความมั่นคงความเสถียรในขณะที่เราเคลื่อนไหวก็คือ ตอนที่เราเดินตอนที่เราวิ่งใช่ไหมคะกล้ามเนื้อสะโพกทั้งสองฝั่งเนี่ยมันก็จะมีการอย่างนี้หน่อใช่ไหมซึ่งกล้ามเนื้อก้นของ gluteus medius เนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องในการเคลื่อนไหวต่างๆเนาะซึ่งท่าออกกำลังกายนะคะท่า weight training ที่ทำให้กล้ามเนื้อส่วนนี้พัฒนาก็คือพวกท่า hip abduction นะคะท่า clamshell ท่า lateral walk อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนกล้ามเนื้อสุดท้ายนะคะก็คือ gluteus minimus นะคะ ซึ่งกล้ามเนื้อนี้จะเป็นกล้ามเนื้อที่เล็กที่สุดของกล้ามเนื้อก้นเลยนะคะ หน้าที่ของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆนะคะ คล้ายๆกับ gluteus medius ที่พูดไปเมื่อสักครู่นะคะ ดังนั้นท่าออกกำลังกายท่าฝึกต่างๆ ก็จะมีความคล้ายคลึงกันด้วย ก็จะเป็นท่าตระกูลพวกอ้าขาทั้งหลายค่ะ ดังนั้นทุกคนถ้าอยากให้กลมดู <laughs> ขอโทษค่ะ ดังนั้นทุกคนถ้าอยากให้สะโพกของเรานะคะ ดูมีมิติมากขึ้น ก้นดูกลมเด้งมากขึ้น ก็ควรจะหาท่าฝึกนะคะท่าออกกำลังกายเนี่ยที่ได้ฝึกของทั้ง3มัดเนี้ยได้อย่างเต็มที่นะคะ ก็เล่นตามท่าที่เก๋ยกตัวอย่างก่อนหน้านั้นได้เลยค่ะ